กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง
สวัสดีวันนี้เราพบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอระลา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  โอระลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูหน่อยอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้หน่วยเรื่องการสื่อสารนั่นเอง วันที่ผ่านมาที่เด็กๆได้เรียนรู้ เด็กๆได้เข้าใจความหมายของการสื่อสารมาแล้ว ประเภทและเครื่องมืออุปกรณ์ในการสื่อสารชนิดต่างๆแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้มารยาทในการสื่อสารนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไหนคนไหนคนเก่งตอบคุณครูได้บ้างคะว่า มารยาทในการสื่อสารในการพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ หรือพูดคุยต่อหน้ากัน เด็กๆควรปฏิบัติอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะหนึ่งก็คือการไม่ตะโกนเสียงดัง พูดด้วย วาจาที่นุ่มนวล สอง สองก็คืออะไรคะ ก็คือการพูดจา ให้มีหางเสียงสุภาพเรียบร้อยนั่นเอง สาม ขณะที่ผู้พูดพูดอยู่เด็กๆพูดแทรกได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ควรที่จะพูดแทรกในขณะที่ผู้พูดเขาพูดอยู่นะคะ เยี่ยมมากเลย เก่งมากเลย ตบมือให้เด็กหน่อยค่ะ แล้วคุณครูก็ฝากเด็กๆนะคะ ปฏิบัติด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆทำหนังสือใบงานบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเหมือนเช่นเคยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสือเล่มนี้ออกมาเลยค่ะ ไปดูกันเลยว่าคุณครูให้ทำหน้าไหนนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่สิบเอ็ดเลยนะคะ จะเห็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วภาพเด็กๆเล่นกันนะคะ กิจกรรมต่างๆนั่นเอง เขาบอกว่าให้เราระบายสีภาพหน้ายิ้ม หน้ายิ้มแบบนี้นะคะ สำหรับภาพเพื่อนที่ทำตัวน่ารัก และภาพไม่ยิ้ม หรือหน้าบึ้งนั่นเอง หน้าบูดนั่นเอง สำหรับเพื่อนที่ทำตัวไม่น่ารักนั่นเอง เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ เด็กๆเล่นของเล่นเล่นตุ๊กตากันแบบนี้น่ารักไหมคะ แบ่งปันเล่นกันอย่างดีๆ ไม่ทะเลาะกัน เด็กๆคิดว่าควรระบายสีหน้ายิ้มหรือไม่ยิ้มคะ ภาพที่สอง แย่งของเล่นกันแย่งตุ๊กตากันใช่ไหมคะควรปฏิบัติไหมคะ น่ารักไหมคะแบบนี้เด็กๆลองคิดดูนะคะภาพยิ้มหรือภาพไม่ยิ้มดี ภาพที่สามแบ่งขนมกันเอาขนมโดนัทไปให้เพื่อนเป็นไงคะน่ารักไหมคะ เด็กๆก็เลือกระบายสีนะคะจะเอาหน้าไหนภาพสุดท้ายแกล้งกันดึงผมกันแบบนี้ควรกระทำไหมคะน่ารักไหมคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะจะระบายสีหน้ายิ้มหรือไม่ยิ้มนะคะ อันที่หน้ายิ้มนี้ให้เด็กๆระบายนะ ภาพที่เด็กทำตัวน่ารักและหน้าบึ้งภาพที่ไม่น่ารักนะคะ มาดูของใบงานของคุณครูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยเหมือนของเด็กๆไหมคะ ภาพแรกนี่เล่นการอย่างดีน่ารักระบายสีหน้ายิ้ม แย่งตุ๊กตากันไม่น่ารักระบายสีหน้า บึ้งนะคะส่วนภาพนี้แบ่งขนมกันแบ่งขนมโดนัทระบายสีหน้ายิ้ม แกล้งกันทะเลาะกันรังแกกันไม่ควรปฏิบัติไม่น่ารักก็ระบายสีหน้าบึ้งนะคะ เยี่ยมมากเลยเด็กๆทำเหมือนของคุณครูไหมคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากใบงานของคุณครูไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆมาดูนะคะหน้านี้ก็คือตัวอะไรเอ่ยงองูนั่นเองเด็กๆอ่านตามคุณนะคะงองูใจกล้าอีกรอบนะคะงองูใจกล้าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะงองู นี่ก็คือภาพงูนะคะ มาเริ่มเขียนกันเลยเด็กๆพร้อมแล้วนะคะจุด ตรง ตรงหัวของงองูตัวใหญ่ๆเลยนะคะเห็นจุดไหมคะเด็กๆใช้ดินสอลากเส้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนลงล่างแล้วก็เฉียงขึ้นไปนะคะอีกรอบนึงนะคะจุด วนขึ้นบนลงล่างเฉียงขึ้นไป นะคะเขียนหัวก่อนนะคะหัวก็จะอยู่นอกเส้นแบบนี้นะคะเป็นตัวงองูนั่นเองงองูใจกล้างูเป็นสัตว์ที่น่ากลัวเด็กๆไม่ควรอยู่ใกล้นะคะ นี่คือภาพงูเด็กๆระบายสีภาพงูให้สวยงามเวลาเขียนก็เหมือนเดิมนะคะเริ่มจากตัวแรกไปตัวที่สองถัดไปถัดไปเรื่อยๆขึ้นบรรทัดใหม่ เขียนไปทีละตัวนะคะอย่าออกนอกเส้นถ้าออกนอกเส้นเด็กๆก็ต้องลบให้เรียบร้อยแล้วเขียนใหม่นะคะทีละแถวทีละแถวไล่ลงมา จากด้านซ้ายไปด้านขวาของเด็กๆถึงตัวสุดท้ายนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูใบงานของคุณครูนะคะ ใบงานของคุณครูก็จะเป็นแบบนี้สวยไหมคะเด็กๆงองูใจกล้านั่นเองคุณครูระบายสีสวยไหมคะไม่ออกนอกเส้นครูก็คัดทีละตัวทีละตัวไม่ออกนอกเส้นทีละแถวจนเสร็จ จนจดหมดตัวสุดท้ายนั่นเอง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้มารยาทในการสื่อสาร มารยาทในการสื่อสารก็คือการไม่พูดเสียงดัง มีหางเสียง ใช้วาจาที่สุภาพ แล้วก็ไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้พูดพูดอยู่นะคะ ใบงานวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปลง ไปในรายกลุ่มประจำชั้นนะคะ ให้คุณครูได้ดูนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย แล้วไม่อยู่ในที่ชุมชนแออัดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ